ที่พักราคาประหยัดติดริมหาดสวยน้ำใสในเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีที่นี่ Hydronauts Diving Resort อยู่ใกล้กับหาดทรายรีขับรถเพียง 5 นาทีแต่โซนนี้เงียบสงบส่วนตัวติดชายหาดสามารถทำกิจกรรมทางน้ำได้มากมาย และยังมีจุดที่สามารถดำน้ำดูปะการังได้อีกด้วย ที่พักตกแต่งเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาติให้ความรู้สึกอบอุ่นน่านอน มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่วันนี้เลือกพักห้อง superior ห้องน้ำส่วนตัวสะอาดกว้างขวางมีพื้นที่นั่งทำงานและมีระเบียงหลังห้อง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบครัน และยังเป็นศูนย์เรียนดำน้ำมีสระว่ายน้ำสำหรับสกูบาไดวิ่งเริ่มต้นที่ Open Water ไปจนถึงระดับ Dive Master และ Special Tech ต่างๆ เช่นดำน้ำลึก 50 เมตร ดำขั้น Advanced ในเรือจมและอื่นๆ กรณีที่ไม่มีสอลูกค้าในรีสอร์ทก็สามารถลงเล่นน้ำได้ มีบริการร้านอาหารคาเฟ่และบาร์ริมหาดบรรยากาศชิลๆเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว เป็นอีกหนึ่งที่พักประหยัดเริ่มต้นแค่หลักร้อยแต่ได้ความประทับใจที่คุ้มเกินคุ้มสำหรับแฟนคลับลั้ลลาพาเที่ยวเขามีส่วนลดให้ 10%ด้วยนะ